เกษตรฟู้ดนะคะ เกษตรโลกใหม่ค่ะ วันนี้มาเยี่ยมสวนนะคะ ผู้ช่วยผ่อง อันลงแขกว่าแข่งติคะผู้ซอยก็ผู้ใหญ่
เออลองแข่งเมาแห้งกัน
ได้ได้เก็บนะคะวันนี้เก็บครั้ง
เอาแห้งกันจ้ะลงแขก จ้า
เออ
แรกเก็บเก็บเล็มนะคะ
จ้า
วันนี้เก็บครั้งแรกเลยนะคะ
จ้ะ
ผู้ผู้ช่วยค่ะนี่เก็บหมดหรือยังนี่เพิ่งเริ่ม
ยังค่ะเพิ่งเก็บสองไอ้
โอ
สองแถว
สองสอง
้
แถวจ้ะสองแถวจ้ะ
สองแถว
เป็นยังไงบ้างคะเก็บไปแล้วเห็นไปแล้วพวงเก็บง่ายเก็บยากน้ำหนักดีไหมคะ
เก็บง่ายค่ะน้ำหนักดี
เอาที่ใส่น้ำอยู่เลยเนี่ย
ดกบอค่ะดกบอค่ะดกบอพูด
มากค่ะ จ้า
ดกดกหลายดกหลายดกหลาย
นี่เนี่ยจะแมนมันบอกคะ
แม่นจ้ะ
นี่รอบแรกนะคะ
ดกหลายอันนี้กับแม่น
รอบแรกกี่
รอบแรกค่ะ
กี่กี่เดือนนะคะ อายุต้นข้างหลัง
สี่เดือนสิบวันค่ะ
สี่เดือนสิบวันได้เก็บขายแล้ว
จ้า
โอ้โหแล้วได้ขายจริงไหมเนี่ย
ค่ะ จ้าขายจริงค่ะ
ขายจริง
เดี๋ยว
เอ้ยนะคะ
ประธานมาเอาจริงเลย
ได้นะคะ
เดี๋ยวจะนับเงินให้ดูค่ะ
เดี๋ยวกันให้ดูนะคะ
เดี๋ยวอีกคนก็เยอะ
เดี๋ยวจะมาสิเยอะ
ผู้ช่วยคะดูแล้วเนี่ยนะคะ ที่เห็นข้างหลังนี่ดกไหมดกไหม
ดกค่ะ
นี่หนึ่งไร่ใช่ไหมคะหนึ่งไร่กว่าๆนะ
จ้า หนึ่งไร่เต็มเต็มค่ะ
เต็มเต็มที่หนู พยายามทำให้มาได้ต้นละโลเนี่ยคิดว่ามีความหวังไหมต้นละโลเนี่ย
ไม่มีปัญหาค่ะ
เออเกินโลแล้วใช่ไหมที่นับเนี่ย
จ้า <laughs> แค่ต้นละโลไม่มีปัญหาค่ะ
นะคะ นี่นี่เก็บเต็มครั้งแรกไม่น่าต่ำกว่าห้าสิบโลนะคะเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยเยอะมากนี่ยังไม่เสร็จเลยนะคะเหลืออีกตั้งห้าหกแถวหนูเนาะผู้ช่วยเนาะ
เยอะมากค่ะ จ้า
เนี่ยวันนี้มาเยี่ยมนะคะแล้วกลับมาสอนแพ็คแมันบ่
จ้า <laughs> แพ็คว่าเป็นจ้า
<laughs> มาสอน แพ็คสอนแพ็คถึงที่นะคะ วันนี้ผ่านมานะคะ
จ้าประธานมาแพ็ค เป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ
อืมตอนนี้มั่นใจและสบายใจด้วย
จ้าสบายใจค่ะ
นะคะเพราะว่าหนึ่งแหละมันเป็นพืชทำง่ายนะคะไม่ยากไม่ใช่ไหมคะผู้ช่วย
จ้า ไม่ไม่ไม่
ไม่ยากอ่ะ
อืม คือคือจากที่เราทำเกษตรมาเนี่ยมะเขือพวงนี่เป็นเป็นครั้งแรกที่ปลูก
ใช่
บ่เคยปลูกเลย
ไม่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าหลังจากมาปลูกแล้วก็ง่ายอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ของของผู้ใหญ่ปลูกเก็บวันนี้เหมือนกัน
จ้าจ้า
จ้า
อันลงแขกกันมือนี้เก็บของผู้ซอยมืออื่นเก็บของผู้ใหญ่
แบนจ้ะ
มันนี้มาเอาแห้งผู้ซอยผ่องมืออันมืออื่นไปเก็บของผู้ใหญ่
เก็บของเจ้าของ
<laughs> แล้วโครงการเรานะคะ
จ้า
เดือนหน้าเราจะเพิ่มจำนวนไร่มาที่
จ้า
ตำบลหนองหัวคูนะคะ ก็จะเพิ่มสำหรับที่นี่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปหาผู้ช่วยผ่องนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เรากับผู้ช่วยเรานะคะ
จ้า
เดี๋ยวตรงนี้นะคะ
เออ
พี่น้องค่ะมะเขือพวงสร้างงานสร้างอาชีพได้จริง ๆ ค่ะ ก็ยินดีค่ะ วันนี้นะคะได้มาเติมเต็มในสิ่งที่พี่น้องต้องการนั่นคือตลาดนำผลผลิตนะคะ เกษตรโลกใหม่ก็ได้ทำสืบเนื่องมาจะเข้าสู่ปีที่สิบเอ็ดแล้ว
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
อ่าลูกใหญ่มากนะคะ อันนี้น้ำหนักดีนะผู้ช่วยนะ
จ้า
ปลอดสารของแท้เลยนะเนี่ย
ปลอดสารค่ะ
นะคะ พี่น้องค่ะ
ไม่ค่อยได้ใส่ยาอะไรค่ะ
เออให้กำลังใจทุกสวนที่กำลังเก็บอยู่นะคะ ก็ให้มีความตั้งใจมีวินัยอย่างอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วท่านจะได้ผลผลิตที่ดีแน่ๆ เพราะว่ามะเขือพวงอายุต้นสามปีห้าปีค่ะ เราตัดตอขึ้นใหม่ตัดตอขึ้นใหม่นะคะ อย่าใจร้อนกว่าพืชค่ะ วินัยที่ดีสามารถที่จะทำให้พืช มีความเจริญเติบโตไปตามอายุ แล้วก็มีความแข็งแรงต่อต้านโรคได้อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณสวนผู้ช่วยผ่องนะคะ ต้นแบบฉบับนี้จะส่งต่อรุ่นสองแน่นอนนะคะ
จ้า
เอาเบิร์ดได้พี่น้องแกอ่อนนะคะ เอาเบิร์ดเลยนะคะ สังเกตนะคะ ลูกแก่ลูกอ่อนเราหมดเลยนะผู้ช่วยนะ
จ้า
โอ้ยพวงดี รอบหน้านี่ยิ่งจะเยอะนะหนูว่านะ
จ้า
จากที่เห็นดอกนะผู้ช่วยเนาะ
จ้า
รอบหน้านี่เต็มกว่าเดิมอีกนะ
ดอกพวงใหญ่เลย
เออพวงใหญ่เลยนะคะ
พวงใหญ่มากดูผู้
ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
อ๋อ
ช่วยผ่อง
นี่นี่วางนี่หนักเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้านัก
จมจมสองคน
สองคนขนาดสองคนจม
นี่แสดงว่าได้เยอะนี่รุ่นแรกได้เยอะเลย
จ้า ประท่านเบิ่งแต่ละพวง
เออนับเม็ดนี่โอ้โหยิ่งรุ่นต่อไปยิ่งมาเยอะนะผู้ช่วยนะโอ้ดีใจค่ะดีใจที่เห็น
จ้า ต้นหนามาเยอะมากเลยนี่
อ่าเห็นความสุขของพี่น้องวันนี้ก็ยินดีค่ะเกษตรโลกใหม่พร้อมเติม
จ้า
เบิ่งดูเบิ่งดูดอก
เต็มนะคะเกษตรฟู้ดพร้อมเติมเต็ม
อันนี้ อันนี้นี่ต้นนี่ต้นไหนที่เฮาเอามาพร้อมกันตัวนั้นนี่
อ๋อค่ะเออเออ
มันเพิ่งจะเป็นหมากขึ้นมาเพิ่งจะเป็นช่อดอก
อืม อืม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 ค่ะ
มาให้ไม่เก็บ
ค่ะงั้นวันนี้นะคะพี่น้องขาเก็บขายแล้วค่ะเก็บขายแล้วย้ำว่าเก็บขายแล้วนะคะ <laughs> ให้กี่ไลค์ดีคะเนี่ยให้กี่ไลค์ดีให้นิ้วโป้งยัง
ต้น จ้า ขายไว้ จ้ากดไลค์เลย
ให้นิ้วโป้ยัง
ให้หลายๆไลค์
ค่ะ
กดไล
เลยเนาะ
ค่ะ
ค์เลยกดไลค์
กดไลค์เลยค่ะ
กดไลค์เลยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะทางผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ช่วยมากนะคะแล้วเทปต่อไปเราเจอกันที่ไหนติดตามนะคะติดตามกันอีกครั้งนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะผู้ช่วยขอบคุณค่ะผู้ใหญ่สวัสดี
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
จ้
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
า
ค่ะ